สวัสดีค่ะทุกท่านนะพบกันอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์รักษ์ในรายการรักษ์เลขเด็ดนะคะ ทางช่องทาง cme.me ช่องทางอื่นๆ โดยเฉพาะช่องทาง 3BB กิกะทีวีนะคะรายการรักษ์เลขเด็ดเนี่ยเป็นรายการที่เราจะมาวิเคราะห์ตัวเลขกันในแต่ละงวดนะคะของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะแล้วก็นอกจากการวิเคราะห์ตัวเลขแล้วก็ยังมีในเรื่องของการพยากรณ์ดวงชะตาต่างๆนะคะของแต่ละท่านแต่ละวันด้วย พยากรณ์เพื่อที่จะให้ทุกๆท่านเนี่ยค่ะเตรียมตัวรับมือนะคะหรือแก้ไขกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนั่นเองนะคะเอาละค่ะเราจะมาเข้าสู่รายการการพยากรณ์ดวงชะตาของแต่ละท่านกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง มาถึงดวงของคนที่เกิดวันพุธนะคะนะตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงที่ 16 เมษายนว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเราจะมาเริ่มต้นตั้งแต่ในเรื่องของการงานเลยเนาะการงานช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณอาจจะลำบากใจหรือมีความอึดอัดใจเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานสักนิดนึงนะคะสิ่งที่เราวางแผนต่างๆไว้เนี่ยมันไม่เป็นไปตามที่เราคิดไว้มันมีการปรับเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องรัดกุมสักนิดนึงโดยเฉพาะใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะเกี่ยวข้องกับการเอกสารก็ดีหรือจะต้องมีการลงนามนะคะในเรื่องของการเซ็นอนุมัติต่างๆสิ่งนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะส่วนใครที่ทำกิจการดูเรื่องของสัญญาให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าถ้าคุณไม่ดูในเรื่องของเอกสารในเรื่องของสัญญานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าคู่สัญญาหรือกับลูกค้าต่างๆก็ดีมันมีเกณฑ์การผิดพลาดได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นจะทำอะไรเนี่ยถ้ามีการนัดที่มันเป๊ะๆเนี่ยอาจารย์รักษ์เนี่ยบอกเลยค่ะว่าให้เผื่อเหลือเผื่อขาดไว้สักนิดหนึ่งนะคะเผื่อระยะเวลาไว้สักนิดหนึ่งจะดีกว่าที่จะทับอะไรที่มันเป๊ะๆเลยนะคะอันนี้ต้องระมัดระวังการลงทุนค่ะถือว่าโอเคนะคะเป็นการวางโครงการได้เป็นการพูดคุยได้แต่ยังไม่เหมาะกับการที่จะลงเงิน นะคะอันนี้ต้องเน้นไว้เลยคุณมีการพูดคุยคุณมีการเจรจาคุณมีการวางแผนวางโครงการแต่อย่าเพิ่งลงเงินนะคะให้หลังวันที่10ไปก่อนนะ10 เมษายนไปก่อนแล้วค่อยจะมีการลงทุนจะดีกว่าที่จะผีผลามนะ คนที่เกิดวันพุธเนี่ยมีอันนึงที่อยากจะบอกค่ะในเรื่องงานยังไม่ควรปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายงานใหม่นะคะควรอยู่ที่เก่าไปก่อนส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเป็นช่วงที่การเงินเนี่ยสะพัดคล่องมือดีทีเดียวแหละนะคะรวมถึงในเรื่องของโชคลาภด้วยเพราะฉะนั้นคนที่เกิดวันพุธนะเป็นวันหนึ่งค่ะที่คุณจะมีในเรื่องของโชคลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะอันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกัน ความรักของคุณนะคะ หากจะพูดถึงในเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าการที่คุณไปพูดเล่นกับเพศตรงข้าม ซึ่งไม่ใช่คนรักของคุณ หรือไปสนิทสนมมากเกินกว่าเหตุให้ระมัดระวังอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะตีความหมายผิดนะ เราอาจจะคิดกับเขาเป็นเพื่อน แต่เขาอาจจะคิดกับเราอีกแบบหนึ่งมันจะทำให้เกิดปัญหารักซ้อน แล้วมันจะทำให้มีปัญหาหึงหวงตามเข้ามาในอนาคตข้างหน้าได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนคนโสดค่ะ ระวังด้วยเช่นกัน เพราะคุณจะมีคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว เข้ามาพึงพอใจนะคะในตัวคุณ หากคบกันไปนานๆมันอาจจะมีการต่อยอดไปถึงจนถึงขั้นการมีสัมพันธ์ลึกซึ้งได้เลยนะ อันนี้ต้องระมัดระวัง ตัวเลขมงคลของคุณค่ะถ้าจะให้เห็นนะคะก็จะเป็นเลข1นะคะเลข5แล้วก็เลข7คุมทรัพย์ของคุณนะคะไพ่ดาวพุธบ่งบอกถึงการสื่อสาร เพราะฉะนั้นอาจารย์รักก็เลยอยากจะบอกว่าให้คุณเนี่ยเอ่ยปากถามเพื่อนหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยคนไหนก็ตามที่ถูกรางวัลบ่อยๆนะคะมีโชคบ่อยๆถามเขาเลยค่ะว่า ตอนเนี้ยเลขอะไรดีนะคะหรือเราอาจจะฝากเขาซื้อด้วยก็ได้นะคะการเสริมดวงช่วงนี้นะคะอยากจะให้คุณเนี่ย งดรับประทานอาหารที่เป็นสัตว์เป็นๆนะคะหรือเป็นสัตว์ประเภทหอยต่างๆไม่ว่าจะเป็นหอยแครงหอยแมงภู่หอยลายก็ดีนะคะนะหรืออาหารที่กุ้งเผาอย่างเงี้ยมันยังเป็นของเป็นๆอยู่นะตอนช่วงนี้นะคะงดสักนิดหนึ่งค่ะการสักการะขอพรนะคะ อาจารย์รักจับได้รูปพระแม่ลักษมีขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้พระแม่ลักษมีจะประทานเงินให้คุณแล้วก็รวมถึงหลวงพ่อปากแดงด้วยเคล็ดลับการเสี่ยงโชคค่ะในวันที่คุณจะเสี่ยงโชคเมื่อกี้เราพูดถึงอาหารที่เป็นสัตว์ใหญ่หรืออาหารเป็นๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นมื้อเช้านะคะให้ทานมังสวิรัติ1มื้อก่อนที่คุณจะ ไปซื้อตัวเลขนะคะแล้วน้อมนำบุญอุทิศบุญให้กับเทวดาประจำตัวและเจ้ากรรมนายเวรของคุณ นะคะอันนี้ก็จะเป็นดวงของคนที่เกิดวันพุธตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่16เมษายนนะคะ ช่วงนี้นะคะต้องบอกเลยค่ะว่าในเลขของทักษะนะคะเลขที่อาจารย์รักษ์เนี่ยค่อนข้างที่จะชอบนะคะเลข7เนี่ยนะคะเป็นเลขที่ชอบแล้วก็เลข3ก็อีกเป็นอีกตัวหนึ่งที่อาจารย์รักษ์ชอบนะคะแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตัวเลขในตารางทักษะทุกท่านสามารถนะคะนำตัวเลขทั้งหมดเนี่ยทั้ง6ตัวเนี่ยมาจับคู่วินกันได้นะคะมันก็จะได้หมด15คู่ นะก็ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะคะลองจับดูซิว่าคุณชอบตัวไหนท้ายรายการนะคะอาจารย์รักษ์เนี่ยยังห่วงใยทุกๆท่านอยู่นะคะกาดอย่าตกนะคะอย่าลืมนะเรายังต้องกินร้อนช้อนของเรานะคะล้างมือบ่อยๆรักษาระยะห่างเพราะว่าช่วงนี้นะคะโควิดก็กำลังเข้ามาอีกแล้วนะคะก็อันนี้ห่วงทุกๆท่านจริงๆเลยนะคะ ข้อสำคัญขอให้ทุกท่านเฮงเฮงโชคดีค่ะ แล้วก็รับทรัพย์กันทั่วหน้า อย่าลืมนะคะ ช่วยกดเป็นกำลังใจนะ กดวิวกดแชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ด้วยนะคะ แล้วก็เที่ยวหน้าเราจะมาพบกันใหม่กับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทาง cme.me ช่องทางอื่นๆ รวมถึง 3BB กิกะทีวีด้วยเช่นกันสำหรับวันนี้นะคะ อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ